เอาล่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PGFroz Channel นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Sdorica Aurora นะครับผมและวันนี้เราจะมารีวิวตู้ Glorious Infuse กัน ซึ่งในตู้นี้เนี่ยมันจะมี Theodore SP แล้วก็ William SP กันนะครับผมและซึ่งผมจะรีวิว 2 ตัวนี้พร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ขาดกันค่อนข้างที่จะยากนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเล่นให้ full combo จริงๆ แต่ถามว่าเล่นแยกกันได้ไหมก็เล่นแยกได้อยู่นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนนั่นก็คือตัวของวิลเลียม SP กันนะครับ เอาละครับในตัวของวิลเลียมเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งสีทองนะครับแล้วก็ใช้ 10 orb ในการฟื้นคืนชีพ และตัววิลเลียมเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถเป็นได้ทั้งตัวทำ damage แล้วก็เป็นตัวแท้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ skill กันก่อน ใน skill ในส่วนของ Advisor Skill นะครับก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะทำให้เพื่อนทั้งทีมนะครับมี tank up แล้วก็ Armor Chip นาน 3 turn นะครับในส่วนของ Passive Skill นะครับก็คือเมื่อเพื่อนในทีมร่าย skill โจมตีนะครับสำหรับจำนวน stack ของ Armor Chip ที่พวกเขามีนะครับจะเพิ่มความแรง skill ขึ้น 10%และเมื่อตัวละครนี้นะครับได้รับเกราะจนเต็ม จะทำการโจมตีแบบ True Damage ใส่ตัวละครที่เลือกยิ่งมีเกราะมากเท่าไหร่ ก็คือจะโจมตีอัตราส่วนที่มากขึ้นตามไปด้วยนะครับผม และจากนั้นก็จะลบเกราะของทั้งทีมออกไป ทีนี้เรามาดูใน skill ที่ 1 กันนะครับ skill ที่1เนี่ยจะเป็นการสร้างเกราะให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ buff ตัว Damage Reduction จากนั้นก็จะสั่งให้ตำแหน่งสีดำได้รับตัว War Cry และตำแหน่งสีขาวนะครับได้รับตัว buff Charisma ส่วน skill ที่ 2 อันนี้จะต้องแยกนิดนึงนะครับ ก็คือในส่วนแรกเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบ True Damage นะครับใส่ศัตรูตัวที่เลือก และก็มีการเปลี่ยนสี orb 1 orb นะครับให้กลายเป็นสีทอง แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่2นะครับ ในส่วนที่2เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าตำแหน่งสีดำเนี่ยมี Armor Chip อยู่นะครับ จากที่จะเปลี่ยนสี orb นะครับ 1 ลูกจะกลายมาเป็น 2 ลูกทันที และก็จะสั่งให้ตำแหน่งสีดำนั้นน่ะใช้ skill 1 1 ครั้ง และในส่วนของ skill ulti นะครับ เป็นการใช้ทั้งหมด 4 orb เป็นแบบสี่เหลี่ยม จะเป็นการโจมตีแบบ True Damage นะครับใส่ศัตรูตัวที่เลือก และจากนั้นจะลบตัวเกราะของตัวเองลง 10%และ จะทำให้ทั้งทีมนะครับได้ Armor Chip นาน 2 turn หลังจากไล่ skill นี้ ถ้าเกิดว่า ตำแหน่งดำนะครับมี Armor Chip อยู่ ก็จะมีการเปลี่ยนสี orb นะครับด้านซ้ายสุด 2 ลูกให้กลายเป็นสีดำ และก็จะทำการ trigger ตำแหน่งดำนะครับให้ใช้ skill 2 1 ครั้งด้วยเช่นเดียวกัน เอาล่ะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ enhance skill กันนะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ในการ enhance 1 นะครับ skill ที่เปลี่ยนแปลงนั้นจะมี skill ที่ 2 กับ skill ulti ในส่วนของ skill ที่2เนี่ยจะเพิ่มความแรงของ skill ขึ้นอย่างเดียว และในส่วนของ skill ulti นะครับ1ก็คือสิ่งที่จะเปลี่ยนไปเลยนั่นก็คือฟอร์มนะครับจากสี่เหลี่ยมจะกลายไปเป็นแบบ free form เพิ่มความแรงของ skill ขึ้น และจากนั้นเนี่ยจำนวนการที่จะลบเกราะออกไปนะครับจาก 10%จะเหลืออยู่ 5%และนี่คือส่วนของการ enhance 1 นะครับ และในส่วนการ enhance 2 นะครับ สิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็คือ skill ที่ 1 จะมีความแรงของ skill ขึ้นนะครับ มีการสร้างเกราะได้มากขึ้น แล้วก็ damage reduction จะอยู่นานขึ้น และตัว buff ที่จะมอบให้ทั้ง 2 ตัวในตำแหน่งด้านหลังนะครับ ก็จะนานขึ้นด้วยเป็น 3 turn นะครับ จาก 1 turn เป็น 3 turn ในส่วนของ Passive Skill นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือ ความแรงของ skill นะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับจาก 10%เป็น 15%ตาม stack ของ Armor Chip ที่มี และการโจมตีที่เป็นแบบ True Damage ก็จะเพิ่มความแรงของ skill ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และในส่วนของ Advisor Skill นะครับ คือจะเพิ่ม stack ของตัว buff ขึ้นนะครับ จาก1 stack เป็น2 stack แล้วก็ระยะเวลาก็จะนานขึ้นจาก 3 turn เป็น 5 turn เอาละครับ ทีนี้นี่คือในส่วนของตัวของวิลเลียมคาร์ลอสนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัว Theodore SP กันนะครับว่า skill ของเขานั้นมีอะไรกันบ้าง เอาละครับทีนี้มาดูในส่วนของ Theodore Carlos กันนะครับ คือ Theodore เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งสีดำนะครับ และใช้ 8 orb ในการฟื้นคืนชีพนะครับผมเอาล่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill กัน ในส่วนของ Advisor Skill นะครับ เมื่อเพื่อนในทีมได้ skill โจมตีนะครับ ในสำหรับ stack Tank Up ที่มีนะครับ ก็จะเพิ่มความแรงของ skill ขึ้น 10%แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีทั้ง Tank Up แล้วก็ Armor Chip จะเพิ่มความแรงขึ้นอีก 15%นะครับ และในส่วนของ Passive Skill เมื่อเพื่อนในทีมนะครับไล่ skill โจมตีสำหรับตัว Tank Up ที่พวกเขามีนะครับ จะเพิ่มความแรงของ skill ขึ้น 10%และเมื่อไหร่ที่ตัวของเตียดอร์นั้นเกราะหมดนะครับ อันนี้คือไม่จำเป็นที่ต้องเกราะเต็มแล้วมาหมดนะครับ คือมีเกราะเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เกราะเหลือศูนย์จะทำการโจมตีแบบ True Damage ออกไปใส่ศัตรูตัวที่เลือกนะครับผม และยิ่งมีเกราะมากเท่าไหร่ ก็ความแรงก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนะครับผม ในส่วนของ skill ที่1นะครับจะทำการ buff ตัวละครที่เลือกนะครับด้วย Tank Up แล้วก็ Armor Chip นาน 3 turn แล้วก็จะทำการสั่งให้ตำแหน่งขาวนั้นใช้ skill 1 1 ครั้งนะครับ ในส่วนของ skill ที่2เนี่ยจะทำเป็นการโจมตีแบบ True Damage ใส่ศัตรูตัวที่เลือก และก็ทำการเปลี่ยนสี orb นะครับ จากสีอื่นๆเนี่ยให้กลายเป็นสีดำ1ลูก อันนี้มันจะคล้ายๆกันกับตัวของวิลเลียมนะครับ คล้ายกันเลยแต่ต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือในส่วนของถ้า เพื่อนในทีมนะครับมี Tank Up แล้วก็ Armor Chip จะเปลี่ยนจาก 1 ลูกกลายเป็น 2 ลูกนะครับให้กลายมาเป็นสีดำแล้วก็ทำการ trigger ตัวละครทั้งหมดนะครับก็คือตำแหน่งขาวแล้วก็ตำแหน่งทองเนี่ยให้ใช้ skill 1 1 ครั้ง ส่วน skill ulti นะครับเป็นแบบสี่เหลี่ยมจะทำการโจมตีแบบ True Damage ออกไปใส่ศัตรูตัวที่เลือก และก็ลบเกราะออก 5%นะครับและจากนั้นก็จะมอบตัว Tank Up ให้นาน 2 turn และถ้าเกิดว่าหลังจากไล่ skill เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนทั้งทีมมี Tank Up แล้วก็ Armor Chip นะครับจะเปลี่ยนสี orb นะครับ จากสีอื่นๆเนี่ยสองลูกด้านซ้ายให้กลายมาเป็นสีทอง และก็ทำการ trigger ตัวละครอื่นด้วย skill 2 ทั้งหมด เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ enhance skill กันนะครับว่ามี skill อะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง ในการ enhance 1นะครับจะมี skill ที่ 2 กับ skill ulti นะครับอันนี้ก็จะคล้ายกันกับตัววิลเลียมเลยก็คือเพิ่มแค่ความแรงของ skill ขึ้นในส่วนของ skill ที่ 2 นะครับส่วน skill ที่4นะครับหรือ skill ulti นั่นน่ะก็คือจะมีการเปลี่ยนฟอร์มให้เป็นแบบ free form แล้วเพิ่มความแรง skill ขึ้น ลดจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่ทำการลบเกราะออกนะครับจาก 5 เหลือ 2%และเพิ่มระยะเวลาของตัว buff ขึ้นนะครับจาก Tank Up 2 turn กลายเป็น 3 turn และการ Enhance 2 นะครับ ในส่วนของ skill ที่ 1 เนี่ยจะเพิ่มระยะเวลาของ buff ให้นานขึ้นนะครับจาก 3 turn เป็น 5 turn และในส่วนของ Passive Skill นะครับ อันนี้จะเพิ่มอัตราส่วนความแรงของ skill ขึ้นนะครับจาก 10 เป็น 15%และความแรงของการโจมตีแบบ True Damage จะเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าเลยทีเดียว และในส่วนของ Advanced Skill นะครับ อันนี้จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความแรงของ skill ขึ้นนะครับ จากตอนแรก 10%จะเป็นกลายเป็น 15%แล้วถ้าเกิดว่ามี buff ทั้งคู่อยู่เนี่ย จาก 15 จะกลายเป็น 25%ไปเลย เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแยกย่อยดูกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของวิลเลียมและก็ธีโอดอร์จริงๆแล้ววิลเลียมเนี่ยจะใช้งานง่ายกว่านะครับในการ trigger ตัวอื่นๆเพราะว่า condition มันจะไม่วุ่นวายเท่ากันกับตัวธีโอดอร์ธีโอดอร์เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนว่าเพื่อนในทีมเนี่ยจะต้องมี buff ทั้งทีมนะครับ แต่ธีโอดอร์เนี่ยโฟกัสกันแค่ที่ตัวของตำแหน่งดำตำแหน่งเดียวเท่านั้นที่จะต้องมี buff ตามที่วิลเลียมต้องการนะครับ มาเลยใช้งานง่ายกว่า แต่ Passive ถ้าพูดกันตรงๆแล้ว Passive ของธีโอดอร์จะดูเหมือนว่าจะใช้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าเพียงแค่เกราะหมดก็คือถ้าศัตรูมาโจมตีก็สามารถที่จะใช้ตัวของ Passive ได้เลย แต่วิลเลียมนั้นถ้าเกิดว่าศัตรูมาโจมตีและเกราะไม่เต็มสักทีก็ไม่สามารถที่จะใช้ Passive Skill ได้เอาล่ะจริงๆต้องบอกว่า 2 ตัวนี้มันเหมาะกันมากๆนะครับที่จะเล่นคู่กัน แต่ว่าเล่นแยกได้ไหมเล่นแยกได้นะครับเอาล่ะแต่เราจะไปดูในส่วนของทีมที่จะเล่นคู่กันก่อน เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนิดนึงนะครับว่าตัวธีโอดอร์แล้วก็ตัวของ วิลเลียมไม่จำเป็นที่ต้อง Enhance 2 นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า Enhance 2 ก็จะช่วยให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ และทำ damage ได้สูงขึ้น แต่ถามว่าจะเข้า combo จำเป็นที่จะต้อง Enhance ไหม ไม่นะครับ แต่ว่ามันจำเป็นที่ต้องมีตัวค่อนข้างเฉพาะนิดนึงนะครับก็คือตัวแรกที่จะแนะนำนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Angelia SB Angelia SB นะครับผมก็ skill หลักเลยนั่นก็คือเป็น skill ที่ 2 นะครับ เพราะว่าไหนๆการ buff ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มี buff Tank Up แล้วก็ Armor Shift พร้อมกัน ตัวธีโอดอร์จะใช้ skill ได้อย่างไม่เต็มที่ฉะนั้นแล้วกลายเป็นว่าตัวที่มี Armor Shift อยู่นั่นก็คือจะเป็นตัวในส่วนของวิลเลียม และคนที่ให้ตัว Tank Up ได้ นั่นก็จะกลายเป็นในส่วนของแองเจเลียนะครับ เอาละครับสำหรับทีมถัดมานั่นก็คือทาชิราอันดานะครับ รอบนี้ buff จะต้องขึ้นอยู่กับตัวธีโอดอร์เป็นหลัก แต่ว่าตัวทาชิราอันดาเนี่ยจะช่วยในส่วนของตัว buff damage ขึ้นมาได้นะคือการมี Enhance ที่แปะขึ้นมา และก็ในส่วนของการสร้างเกราะ คือจริงๆแล้วจะสังเกตตั้งแต่ตัวแองเจเลียแล้วแหละ จริงๆที่ผมบอกว่าแองเจเลียเป็นตัวค่อนข้างสำคัญเนี่ยเพราะว่าทั้งตัวแองเจเลียและก็ตัวทาชิราอันดาสามารถที่จะ buff เกราะได้ทั้งทีม ตัววิลเลียมได้ผลประโยชน์แน่นอนอันนี้ 100%เพราะว่าตัววิลเลียมต้องการทำให้เกราะเต็มนะครับ แต่ส่วนของตัวธีโอดอร์นั้นน่ะสิ่งที่สำคัญเลยนั่นก็คือธีโอดอร์จะต้องมีเกราะด้วยเพื่อให้เกราะมันหมดนะครับ ถ้าจะหวังพึ่งตัว buff จากตัว Tank Up เพื่อให้มีเกราะขึ้นมา อันนี้ผมค่อนข้างมองว่ามันจะไม่ค่อยได้ตามใจสักเท่าไหร่ ต้องหาตัวที่มีความสามารถในการสร้างเกราะทั้งทีม ให้นั้นจะสามารถที่จะเล่นเข้ากันกับทีมกลุ่มนี้ได้นะครับผม จากที่ผมว่าไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือตัวไหนที่สามารถสร้างเกราะให้ทั้งทีมได้สามารถเข้าไปเล่นได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แองเจเลีย SB นะครับในส่วนของ skill ที่ 2 ตัวทาชิราดาใช้ skill ที่ 1 ตัว skill auto ของชิยุกิหรือแม้แต่จะเป็นในส่วนของทิโนมุ MZ นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ต้องให้ตัวทิโนมุนั้นน่ะขึ้น stack ให้ได้ก่อนนะครับ มันถึงจะสามารถ buff ได้ทุก turn แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ลองจัดกันดูนี่สำหรับทีมที่เน้นทั้งธีโอดอร์และก็ในส่วนของวิลเลียมนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละตัวดีกว่า ถ้าเกิดว่าแยกกันเล่น แต่ละตัวเล่นยังไงกันบ้างนะครับเอาละครับจริงๆต้องบอกว่าวิลเลียมค่อนข้างที่จะเหมือนทีมเมื่อกี้เลย สิ่งที่ต่างกันมีแค่ตำแหน่งเดียวก็คือตำแหน่งดำนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทีมเมื่อกี้ ตำแหน่งขาค่อนข้างที่จะมีการ buff เกราะอยู่ตลอดเวลา นั่นคือสิ่งที่วิลเลียมต้องการนะครับ แต่อาจจะเพิ่มเติมนิดหน่อยในส่วนตัวด้านหลังก็คือ อาจจะ buff ให้เฉพาะตัวด้านหน้าอย่างเดียว ก็คือ buff เกราะด้านหน้าอย่างเดียวก็ได้นะครับ คราวนี้ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วว่าจะต้องมีการ trigger skill 2ขอแค่ทำยังไงก็ได้ให้วิลเลียมมีเกราะอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เต็มอยู่เรื่อยๆ แค่นั้นวิลเลียมก็สามารถทำงานได้แล้วนั่นเอง และซึ่งถ้าเกิดว่าจะให้วิลเลียมใช้ skill แบบเต็มที่เอาจริงๆนะผมมองว่าบางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้จะเน้นไปที่วิลเลียมใช้ skill 2 ของตัวเองหรือ skill 4 เป็นหลักนะครับ ฉะนั้น orb ดำที่เกิดขึ้น มันก็เลยจะไม่ค่อยส่งผลดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือจะเน้นไปทางตัวกำจัด orb ดำซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนของ Advisor นะครับ จริงๆแล้วนอกจากโจน MZ ที่จะเน้นในส่วนตำแหน่งหลัง เพื่อเพิ่มจำนวนเกราะนะครับ อาจจะเป็นในส่วนของคัตแฟง SB ก็ได้นะครับ เพราะว่าคัตแฟง SB เนี่ย เมื่อไหร่ที่เกราะหมด จะทำการร่าย skill 2 ของตัวหน้าทันทีนะครับ ซึ่งตัวของวิลเลียมบังคับให้เกราะหมดอยู่แล้ว และ skill 2 เนี่ยก็ช่วยในการเปลี่ยนสี orb ทำให้ตัวของวิลเลียมสามารถใช้ skill 4 ได้ค่อนข้างบ่อยมากเลยนะครับผม และถ้าเกิดว่ามีการ Enhance 2 ของ ตัวคัตแฟง SB นะครับ จะทำให้ตัวละครที่ได้รับ เกราะนั้นมี buff Rage อยู่ในนั้นด้วย อันนี้คือในส่วนของวิลเลียมนะครับ ว่ามีประมาณนี้เลยไม่ได้มากมายไปกว่านี้นะครับผมถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทีมของธีโอดอร์กันดีกว่าว่าเขาจะจัดทีมยังไงกันบ้างนะครับคอนเซปต์ของธีโอดอร์นั้นค่อนข้างที่จะง่ายกว่าวิลเลียมค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือถ้าต้องการในส่วนของให้ตัวธีโอดอร์เป็นตัว buff เพื่อนนะครับ คือด้วยความที่ skill ที่ 1 ของธีโอดอร์นะครับ สามารถที่จะแปะ Tank Up และ Armor Shift ได้นาน 3 turn ถ้าเกิดว่าเรามีเมโออยู่นะครับ สามารถทำให้ ทุกๆตัวละครในทีมสามารถใช้ skill 1 ได้อย่างง่ายดายนะครับ แต่ว่าอาจจะเสีย turn นิดหน่อยนะครับ วิธีการนั่นก็คือสตาร์ทจากการ point ไปที่ตัวของธีโอดอร์ก่อน แล้วก็เริ่มการใช้ skill 1 1 ครั้ง จากนั้นก็ค่อยๆเลื่อนการเลื่อนเป้าไปเรื่อยๆนะครับ สลับให้ครบทั้งทีมนะครับ วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ ทีนี้ทั้งทีมก็สามารถใช้ skill 1 ได้แล้วนะครับ อันนี้คือหน้าที่หนึ่งของตัว Theodore SP นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นในส่วนของ Passive Skill ด้วย อันนี้เนี่ยตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ที่ควรจะเอามาอยู่ในทีมนั่นก็คือในส่วนของ Nova SP นะครับ สามารถอยู่ได้ทั้ง 2ตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้า หรือว่าตำแหน่ง Advisor เพราะว่าในตัวของโนวานั้นน่ะ สามารถที่จะสร้างเกราะให้ทั้งทีมได้และประเด็นเลยนะครับ เขาสามารถลบเกราะได้ทั้งทีมเช่นเดียวกัน และทำได้ทุก turn ด้วย จะกลายเป็นว่าตัวของธีโอดอร์นั้นออก skill passive ไปได้ทุก turn เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราเอาโนวามายืนไว้ข้างหน้านะครับ Guild Advisor อย่างน้อยควรที่จะมีคัตแฟง SP อยู่ในทีมด้วยเหมือนกัน เพราะว่าจะช่วยให้ ตัว Nova SP นั้นน่ะสร้างเกราะแล้วก็ heal ให้ทั้งทีมตลอดเวลานะครับ ตัวด้านหลังก็จะฟรีขึ้น ก็สามารถเปลี่ยนไปใช้ตัวไหนก็ได้ หรือถ้าเกิดว่ายืม Nova SP มาอยู่ในส่วนของ Advisor ตำแหน่งสีขาวก็ควรที่จะเป็นตำแหน่งที่สามารถสร้างเกราะให้กับตำแหน่งดำได้แทนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นเลย เอาละครับในส่วนของการแนะนำตัวละครรีวิวตัวตู้ Glorious Infuse ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าให้สรุปเลยเนี่ย ตัวทั้งคู่มันสามารถใช้ได้ง่ายนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องมีการ enhance อะไรให้มากมายนะครับ ก็คือสามารถเล่นได้แบบเพียวๆเลย ก็คือได้ตัวมาปุ๊บเล่นได้เลยนะครับ ขอแค่มีบางตัว ซึ่งอย่างตัวธีโอดอร์เนี่ย อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องมีเมโอเองก็ได้นะครับ ไปยืมคนในกิลก็ได้ จากนั้นแล้วเนี่ยก็อย่างที่ผมแสดงให้ดูนะครับ ก็คือก็แค่สลับการ point ไปเรื่อยๆ ในทีมก็สามารถไล่ skill ได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ฉะนั้นมันเลยเป็นอะไรที่ ไม่ต้องคิดยากนะครับ ก็แค่อย่าลืมที่จะขยับ point ไปที่ตัวอื่นนะครับ ไม่งั้นก็คือตัว skill มันจะหลุดแค่นั้นเองนะครับ แล้วส่วนของวิลเลียมนั่นน่ะจริงๆแล้วมันมีตัวที่คล้ายกันอยู่ นั่นก็คือ พี่ด้วงของเรานะครับจีฮาซาฮา มี concept คล้ายกันเลยก็คือเมื่อไหร่ที่เกราะเต็ม และมีการใช้ skill โจมตี แต่ส่วนของจีฮาซาฮานั้นก็คือเป็นการที่จีฮาซาฮาใช้ skill หนึ่งนะครับ จะทำการลบเกราะออกทั้งหมด และก็มีการใช้ การโจมตีเพิ่มเติมเข้ามาทันที แต่ทีนี้นะครับถึงผมจะบอกว่าตัวมันเล่นง่ายก็จริง ตัวน้อยก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับผมแต่ว่าดันเป็นตู้ที่ไม่น่าที่จะเปิดสักเท่าไหร่นัก เพราะว่าดันมาพร้อมกันกับตู้ MZ นะครับผมก็คือเป็นตู้ของแก๊งทิโนโมโจน MZ แล้วก็ มิรันดา MZ นะครับ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยตู้นี้จะดีกว่ามาก ๆ เลย เพราะว่านอกจากว่าทีมเซตเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแบกในหลาย ๆ คอนเทนต์แล้ว ยังสามารถลง WT ได้ด้วยนะครับ ไม่เหมือนกันกับตัวตู้ Glorious Infuse คือเล่นง่ายก็จริง แต่ลง WT ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่ต้องใช้เวลาใช้ turn ค่อนข้างเยอะ ซึ่ง WT ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องนี้นะครับ ก็คือต้องใช้ turn น้อยทุกอย่างต้องเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็ให้ damage ที่สูงการ heal ที่สูงสร้างเกราะที่มากอะไรประมาณนี้ครับ ฉะนั้น ตู้นี้เลยไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ไม่ค่อยคุ้มไม่ใช่ไม่เชิงว่าไม่ค่อยเหมาะนะครับ ต้องเรียกว่ามันไม่ค่อยคุ้มมากกว่า ถ้าเกิดว่ายังไม่มี แก๊ง MZ แก๊งนี้นะครับ แนะนำให้หาแก๊งนี้ก่อน พอได้แก๊งนี้ครบแล้วค่อยไปเปิดในส่วนของตู้นี้ก็ได้ในภายหลังนะครับ เพราะว่าการลง WT ได้เยอะลงได้บ่อยหมายความว่าเพชรฟรีที่มีในรายสัปดาห์นั่นเองนะครับ เอาล่ะก็สำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ไว้เลยละกันนะครับผมขอบคุณมากๆที่รับชมกันถึงจุดๆนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ